I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.
แฟนผมเป็นยากุซ่าตอนที่ 6 มาแล้วค่ะ ไปดูกันเลย นาย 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 นายอย่าเพิ่งไปสิ ฉันมีเรื่องจะถาม โอ๊ย ช่วยด้วย อย่าเพิ่งไป นี่เธอ เธอ เธอ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ตอบฉันสิ ตอบเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กลับมาช่วย ฉันน่ะสิ ใจหายหมดเลย คิดว่าเธอจะเป็นอะไรซะอีก ว่าแต่ตะกี้เธอเรียกฉันเหรอ ฉันรู้สึกปวดหัวมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย งั้นเดี๋ยวฉันพาเธอไปห้องพยาบาลก็แล้วกันนะ ไป ไปเธอไม่ต้องเกรงใจ ไปไปเร็วๆ เป็นยังไงบ้าง บอกฉันสิ ปวดหัว อุ๊ย มีเลือดด้วยนิดๆนี่ ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ไป คุณครูพยาบาลครับ น้องคนนี้โดนรถเฉี่ยวมานะครับ โอเค เดี๋ยวครูทำแผลให้นะจ๊ะเด็กๆ ว่าแต่ไปโดนอะไรกันมานะ รถเฉี่ยวเหรอ ไปไปเดี๋ยวพาไปที่เตียงเลย เดี๋ยวครูทำแผลให้นะ ไปสิจ๊ะ นั่งกันอยู่ได้ ครับ ขอโทษครับ ไปไป เป็นอะไรมากหรือเปล่า หายใจสะดวกไหม ไม่เป็นอะไรหรอกจ้า มาสิจ้า เดี๋ยวครูทำแผลให้ ไม่น่ากลัวหรอกจ้า นิดเดียวเอง โอเค เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่น่ากลัว เนี่ย ห้ามเดินประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะหายแล้วนะ โอเค กลับไปนอนได้แล้วนะ นี่ อย่าลืมล่ะ ห้ามเดินเยอะ ขอบคุณครับคุณครู เฮ้ย ห้ามเดินเยอะ งี้ฉันก็ต้องอุ้มเธออยู่อย่างนี้ตลอดไปปะเนี่ยฮะ หืม แย่เลยฉัน ตัวเธอก็ใช่ย่อยนะเนี่ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย หนักเป็นบ้าเลย เออ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ฉันลืมถามชื่อเธอเลย เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อทะเลน่ะ ทะเลเหรอ ก็ชื่อเพราะดีเนาะ ทะเลบ้านเธออยู่ไหนล่ะ ไม่รู้ ไม่รู้บ้านอยู่ไหน หมายความว่ายังไง ไม่รู้จักบ้านตัวเองเนี่ยเหรอ <laughs> แล้วฉันจะพาเธอไปส่งยังไงล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปค้างที่บ้านฉัน จนกว่าเธอจะหายดีและจำอะไรได้มากกว่านี้ โอเคไหมทะเล หรือเธอว่ายังไงก็บอกฉันได้นะ เอาตามนั้นก็ได้ค่ะ งั้นดีเลย เดี๋ยวฉันพาเธอไปบ้านฉันนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วเธอมีเรื่องอะไรจะถามฉันหรือเปล่า เธอกลัวฉันไหม ว่าฉันเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง หรือว่าเธอจะไม่ไว้ใจฉัน เธอมีเบอร์ติดต่อที่บ้าน หรือว่าเอ้ยหยุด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 พอแล้วค่ะพอ ฉันรู้สึกปวดหัวมากกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะพักผ่อนมากเลยค่ะตอนนี้ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ได้เลย เดี๋ยวฉันพาเธอไปบ้านฉันก็แล้วกัน บ้านฉันนะ มีหลายห้อง เธอไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะเป็นอันตรายหรือว่าไม่ไว้ใจฉัน โอเคไหม อ๋อค่ะ เธอพูดอย่างอื่นเป็นบ้างไหมฮะ ฉันอยากจะรู้จริงๆ ค่ะ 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 อะไรของเธอนักหนาเนี่ยฮะ อ๋อ ลืมไป สมองเธออาจจะกระทบกระเทือนก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ เธออยู่เฉยๆ เดี๋ยวฉันพูดเอง ค่ะ ดีมาก พูดง่ายๆแบบนี้เธอจะได้หายเร็วๆ และเธอก็จะได้กลับบ้าน เฮ้ย ฉันไม่น่าเลยนะ ไม่น่าอะไรเหรอคะ ไม่น่าไง ไม่น่าไปทะเล แล้วก็จะได้ไม่เจอเธอ เธอจะได้ไม่ต้องทักฉัน และเธอจะไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้อีก มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะคะ เธอพูดถึงอะไรน่ะ ก็ทำให้เรามาบังเอิญเจอกันไงคะ อ๋อ ก็คงจะอย่างนั้นล่ะน่ะ พี่ชายคะ พี่ชายจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันน่ะจำอะไรได้หมดแล้ว และฉันก็จะแกล้งพี่ชายอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะยังไม่บอกพี่ชายหรอก ว่าฉันจำอะไรได้แล้ว ดูสิ คนอย่างพี่ชาย จะจีบคนไปทั่วหรือเปล่า โถเอ้ย อยากจะตบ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 พี่จังเลย เนี่ย ยังไม่หายโมโหเลยนะเนี่ย ฮ่า และฉันเป็นอะไรไปหลายวัน เอ๊ะว่าแต่ทำไมพี่ชายจำฉันไม่ได้ ก็ใช่ละสิ ฉันคงสวยมาก ขาว ใส น่ารักใช่ไหมล่ะ โถเอ้ย ผู้ชายร้อยทั้งร้อย ก็ตกหลุมรักผู้หญิงแบบนี้ทั้งนั้น ขอใหญ่พี่ชายตกหลุมรักเยทะเลนี่เลยแล้วกัน ฉัน ชื่อเนย ไม่ใช่สิ ฉันชื่อลิลลี่ โอ้ย ฉันชื่อเยอะจังเลย นี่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  ถึงห้องแล้ว เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะ ทะเล เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ พอดีคิดอะไรเพลินๆอยู่นะคะ โอเค หิวข้าวไหม เดี๋ยวฉันไปหาข้าวให้กิน โอเคปะ ก็ดีค่ะ โอ้ย ปวดหัวจังเลยวันนี้ ไม่น่าเลยนะ ฉันเนี่ย ไม่น่า ก็อย่างที่บอกแหละ ฉันไม่น่าไปเจอเธอเลยจริงๆ เฮ้ย ขอโทษด้วยแล้วกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ว่าแต่เธอจะกินอะไรล่ะ เอาอะไรก็ได้ค่ะ ที่ง่ายๆ ไม่อยากรบกวนเยอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันดูให้ก็แล้วกันนะ เฮ้ย เรียกไม่ค่อยคุ้นเลย คืออะไรอะคะ ไม่มีอะไรหรอก ฉัน มีอะไรพูดให้ฉันฟังก็ได้นะคะ ฉันคิดถึงแฟนฉันน่ะ ไม่อยู่ตั้งหลายวัน ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง ไม่ส่งข่าวมาเลย เดี๋ยวฉันไปซื้อข้าวให้กินก่อนละกัน เธอรออยู่ตรงนี้นะ ค่ะ เฮ้ย ฉันจะบอกกับพี่ชายยังไงดี หรือไม่บอก หรือบอก หรือไม่บอก คิดหนักเลยอ่ะ พาฉันมาที่นี่ทำไมคะเนี่ย อ๋อ มาดูวิวธรรมชาติน่ะ อยู่แต่ในห้อง อึดอัดแย่เลย ดูสิ เห็นไหม จริงๆด้วยค่ะ ข้างนอกสวยจังเลยเนาะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ แต่ก็มีเรื่องให้คิดนิดหน่อย คิดถึงบ้านละสิ ใกล้หายแล้ว เดี๋ยวเธอก็ได้กลับบ้านเธอแล้ว ว่าแต่เธอจำได้หรือยังว่าบ้านเธออยู่ไหนอะไรยังไง อ๋อ ยังจำอะไรไม่ได้เลยล่ะค่ะ ขอรบกวนด้วยนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธอจะอยู่ตลอดไปก็ได้นะ ถามจริง จริงสิ เยบองเอ้ย เธอความจำเสื่อม หรือเธอจำฉันไม่ได้ หรือเธอจำตัวเองไม่ได้ แต่ฉันจำเธอได้แน่นอน เพราะเธอเป็นแฟนของฉัน ถึงฉันจะไม่เคยเห็นหน้าเธอเต็มๆ แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ พอที่จะจำแฟนตัวเองไม่ได้หรอกนะ ฉันจะรอเธอสารภาพเองก็แล้วกัน เฮ้ย ผู้หญิงนี่ เอาใจยากจริงๆเลย เฮ้ย แต่เธอก็สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ย อดใจไม่ไหวเลย อยากจะหอมแก้มจังเลย แต่ก็ต้องอดใจก่อน โอ้ย มีอะไรหรือเปล่า แค่คิดอะไรเพลินๆนะครับ อ๋อ ไม่ได้ลามกใช่ไหม ไม่เคยคิดอะไรเรื่องแบบนั้นเลยนะครับแหมคุณผู้หญิงก็ เฮ้ย นี่ แล้วพรุ่งนี้อยากจะไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะพาไปทุกที่เลย ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ ฉันอยากจะกอดเธอไว้ อยากจะอุ้มเธออย่างนี้ตลอดไปจังเลย เนย
แค่ได้พบแค่เพียงสบตาฉันก็สุขใจเมื่อเราได้อยู่ ใกล้ๆกัน
โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 6 เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่ 7 กันเลยนะคะ ใกล้จะจบลงแล้วด้วย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะ ตอนที่ 7 นะ ใกล้จะมาแล้ว ไปไปไป